สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิด ไทยมูค การเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง รายวิชาการคิดสร้างสรรค์ในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากดร.ดรัณภพเพียรจัด รองคณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ซึ่งจะมาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกที่อยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะ ก็คือว่าการคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่ะเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลที่มีความเชื่อว่าสามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ แต่ก่อนอื่นอยากจะขอสอบถามท่านอาจารย์ค่ะว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรคะว่าบุคคลไหนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คะ
ครับผมในลำดับแรกนะครับก็จะต้องมารู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของความคิดสร้างสรรค์ก่อนนะครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยหมายถึงความสามารถในการคิดหลายแง่หลายมุมนะครับเชื่อมโยงความสำคัญของสิ่งต่างๆได้โดยมีสิ่งเร้ากระตุ้นให้เกิดความคิดใหม่ต่อเนื่องกันทำให้ค้นพบสิ่งแปลกใหม่
ค่ะ
ผ่านกระบวนการคิดผ่านการดัดแปลงปรับปรุง จากของเดิมผสมผสานกับของใหม่ นะครับทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่นวิธีการใหม่ๆหรือแสดงออกมาในสิ่งที่เป็นวัตถุเช่นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆโดยมีส่วนของความคิดย่อยซึ่งประกอบไปด้วยความคิดริเริ่มนะครับหรือ originality นะครับความคิดคล่องหรือ fluency ความคิดยืดหยุ่นหรือ flexibility แล้วก็ความคิดละเอียดละออหรือ elaboration นะครับโดยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะให้ความสนุกสนานให้ความสุขแล้วทำให้เกิดความพึงพอใจกับตัวของเด็กหรือตัวของผู้เรียนนะครับซึ่งจะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเด็กเมื่อเติบโตขึ้นนะครับเด็กจะมีความรู้สึกทางลบเช่นหดหู่เศร้าใจเมื่อความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นนั้นถูกตำหนิถูกติเตียนนะครับว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นนั้นไม่มีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงกันข้ามกับ เด็กอีกจำพวกหนึ่งที่จะเกิดความรู้สึกในทางบวก
ค่ะ
เช่นดีใจปลาบปลื้มเมื่อสิ่งที่เขาคิดนั้นได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการชมเชยจากตัวผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งต่างๆเช่นจะเกิดเป็นกระบวนการนะครับหรือวิธีการหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับเกิดเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งานในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์สำหรับเด็กเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่และจะทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่ติดตัวเด็กไปในอนาคตได้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะติดตัวเด็กไปจนกระทั่งโต
ค่ะ
อย่างเช่น 1. การรู้จักชื่นชมและมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งต่างๆนะครับที่ผู้ใหญ่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างผู้ใหญ่พิจารณาแล้วยอมรับแล้วและชื่นชมในผลงานของเด็กการพัฒนาสุนทรียภาพโดยให้เด็กทุกคนที่เห็นว่า
ค่ะ
ได้อยู่อย่างมีความสุขเนี่ยได้เด็กได้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของตัวเองนะครับดังนั้นจะต้องสอนให้ เด็กเนี่ยได้สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับในสิ่งธรรมดาสามัญเนี่ยให้เกิดเป็นความคิดใหม่ๆให้ได้นะครับอย่างที่สองก็คือว่าเป็นผู้ที่มีอารมณ์ผ่อนคลายลดความกดดันที่เกิดขึ้นลดความคับข้องใจแล้วก็ความก้าวร้าวนะครับเนื่องจากในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงแล้วก็มีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งการแข่งขันกับตัวเองก็ตามหรือการแข่งขันกับผู้อื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เด็กมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพนะครับถ้าเด็กมี คุณสมบัติตรงนี้นะครับดังนั้นการเกิดความคิดสร้างสรรค์จะช่วยผ่อนคลายอารมณ์แล้วก็ลดความกดดันจากสิ่งต่างๆนะครับข้อต่อมาก็คือว่ามีลักษณะนิสัยที่ดีในการทำงานโดยขณะที่เด็กทำงานครูผู้สอนหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรสอนในสิ่งที่มีระเบียบวินัยให้แก่เด็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้เด็กเนี่ยสามารถทำสิ่งต่างๆควบคู่กันไปเช่นการเก็บของให้เป็นที่นะครับเมื่อเด็กได้เล่นแล้วก็เน้นไปที่การเก็บของด้วยนะครับพ่อแม่ก็จะมีวิธีการปลูกฝัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับต่อมาคือมีสุขภาพดีเพราะกิจกรรมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็ก
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าเด็กจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่จากการเล่นการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กจากการตัดกระดาษการประดิษฐ์ภาพที่ใช้มือจับง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าส่งเสริมให้เกิดความกระตือรือร้นนะครับเปิดโอกาสให้เด็กได้สำรวจได้ค้นคว้าทดลองเพราะเด็กเนี่ยจะชอบทำกิจกรรมแล้วก็ใช้วัสดุต่างๆซ้ำกันดังนั้นเพื่อสร้างสิ่งต่างๆซึ่งเป็นโอกาสที่ทำให้เด็กเกิดความคิดริเริ่มจากจินตนาการในการสร้างสิ่งใหม่นะครับครูก็หรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็ควรที่จะหาวัสดุต่างๆมาให้เด็กได้ทดลองค้นคว้าต่างๆที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวเด็กเองครับผม
ค่ะ สำหรับคำถามต่อมานะคะก็คืออยากจะสอบถามว่าการคิดสร้างสรรค์สามารถส่งเสริมได้ด้วยการสอนฝึกฝนอบรมการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ดีก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้สภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ควรจะมีลักษณะอย่างไรคะอาจารย์
ครับผมก็จะมีด้วยกัน3ข้อใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือว่าบรรยากาศการเรียนรู้โดยเด็กจะต้องถามแล้วก็สนใจต่อคำถามนะครับโดยเด็กเนี่ยก็จะใฝ่รู้โดยการใช้คำถามต่างๆนะครับเพื่อถามเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป
ค่ะ
ที่ตัวเด็กเนี่ยเผชิญอยู่ณขณะนั้นหรือเจอเหตุการณ์อยู่ณขณะนั้นนะครับลำดับที่2ก็คือว่าเราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็เอาใจใส่ต่อความคิดที่แปลกๆของเด็กด้วยใจเป็นกลางนะฮะเราจะเห็นว่ามีหลายสถานการณ์เลยอย่างเช่นเด็กสงสัยว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยพอเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่า มันเป็นคำถามทั่วๆไปนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับข้อคิดแปลกๆของเด็กนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่3หรือข้อที่3ก็คือว่า ควรเอาใจใส่หรือแสดงท่าทีกระตือรือร้นต่อคำถามแปลกๆของเด็กนะครับด้วยการตอบอย่างใส่ใจมีชีวิตชีวานะครับเหมือนกับบางทีเราอาจจะต้องลดตัวไปอยู่ในวัยเดียวกับเด็กแล้วก็สนใจในตัวคำถามที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะสำหรับคำถามที่3นะคะอยากจะทราบว่าการคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่ะซึ่งเป็นทักษะการคิดขั้นสูงจะต้องมีลักษณะการคิดย่อยๆหลายๆทักษะเป็นองค์ประกอบอะนะคะในการส่งเสริมให้เกิดการคิดขั้นสูงครูควรจะส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทักษะการคิดย่อยอะไรบ้างคะแล้วก็ เวลาที่จะนำไปสู่การพัฒนาการคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะพัฒนาไปได้ยังไงอะคะ
สำหรับความคิดย่อยๆของความคิดสร้างสรรค์นั้นนะครับ
ค่ะ
จะประกอบไปด้วย3ความคิดใหญ่ ก็คือ1คือคิดริเริ่ม
ค่ะ อืม
นะครับภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า originality
ค่ะ
นะครับโดยความคิดริเริ่มเนี่ยเป็นความคิดที่แปลกใหม่จะแตกต่างไปจากความคิดคุ้นเคยเดิมๆที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถค้นหาแนวทางใหม่ๆซึ่งแตกต่างจากความคิดธรรมดาหรือความคิดที่เรียบง่ายแบบเดิมๆทั่วๆไปไม่ซ้ำกับสิ่งที่มีอยู่นะครับอย่างเช่นเมื่อเห็นรูปสี่เหลี่ยมหลายคนก็จะมองแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันคือสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็จะคิดฉีกหรือแปลกแยกออกไปว่าอ๋อมันคือมุมฉากสี่มุมเอามาต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ มองเห็นเป็นเส้นตรงสี่เส้นเป็นการมองเห็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ความคิดลำดับที่2ในความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นความคิดย่อยก็คือความคิดแบบคล่องแคล่วนะครับหรือ fluency เป็นความสามารถในการผลิตคิดที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายภายใต้กรอบที่จำกัดนะครับของเวลานะครับแล้วก็การคิดคล่องแคล่วจะต้องตอบสนองสิ่งเร้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยความคิดย่อยๆของคิดคล่องแคล่วก็คือว่า จะเป็นการคิดคล่องแคล่วด้านการใช้ถ้อยคำความคิดคล่องแคล่วด้านการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆนะครับความคิดคล่องแคล่วด้านการแสดงออกความคิดคล่องแคล่วในด้านของการคิดนะครับก็จะมี4อย่างแล้วก็ความคิดย่อยลำดับที่3ก็คือความคิดยืดหยุ่นนะครับหรือ
ค่ะ
flexibility นะครับโดยเป็นความคิดที่สามารถปรับสภาพของความคิดในสถานการณ์ต่างๆได้นะครับเป็นลักษณะการคิดนอกกรอบไม่ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์หรือความคุ้นเคยเดิมๆนะครับความยืดหยุ่นเนี่ยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะในแง่มุมหรือมุมมองใหม่ๆนะครับโดยเป็นการคิดหาคำตอบได้หลายประเภทนะครับหลีกเลี่ยงการซ้ำซ้อนช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆแล้วก็แง่มุมใหม่ๆที่จะเอามาใช้ได้นะสามารถพลิกแพลงได้ถ้าพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ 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 ท่านอาจารย์คะมีนักวิชาการหลายท่านค่ะได้ให้แนวคิดในการพัฒนาการคิดสร้างสรรค์ซึ่งสามารถพัฒนาได้หลายวิธีนะคะก็อยากจะทราบว่าขั้นตอนหลักๆของกระบวนการคิดสร้างสรรค์มีอะไรบ้างคะ
ครับผม ในขั้นตอนหรือกระบวนการหลักๆของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็จะมีนักวิชาการหลายท่านนะครับก็ได้สรุปไว้บางคนก็5ข้อบ้าง6ข้อบ้าง7ข้อบ้างก็ที่จะนำพาไปสู่การเกิดความคิดสร้างสรรค์ของตัวบุคคลแต่ละบุคคลนะครับในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยหมายถึงเป็นการรวบรวมข้อมูลจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกิดจาก
ค่ะ ค่ะ
โสตสัมผัสของเราเองเช่นตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากสื่อสารสนเทศต่างๆถ้าเป็นแต่ก่อนก็อาจจะเป็นพวกการอ่านจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ
วารสารหรือหนังสือต่างๆแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ง่ายหน่อยก็คือเข้าไป
ค่ะ
ดูได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับที่
ค่ะ
นิยมกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ก็นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่นะฮะเวลาค้นคว้าหาข้อมูลจะเห็นได้ว่า ถ้าคุณครูสั่งงานปุ๊บนี่เข้าอินเทอร์เน็ตเป็นลำดับแรกเลย
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลหาข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลนั้นเนี่ยกลับมารวบรวมนะครับอาจจะหาให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ กองไว้ก่อนยังไม่ต้องคัดเลือกนะฮะเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นการเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยครับบวกกับปัญหาสภาพที่เจอเนี่ยกลับมาแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ปัญหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่เจอมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นการมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมั่งนะครับจะเป็นการสรุปว่าสิ่งที่ได้คิดหรือได้รวบรวมข้อมูลขึ้นมาต่างๆนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในท้ายที่สุดหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าการที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะต้องเป็นความคิดในทางบวกด้วย
อ๋อเพราะบางทีผลที่ได้ที่เอาไปใช้ก็อาจจะยังไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์ดร.ดรัณภพเพียรจัดเป็นอย่างมากเลยนะคะคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ดรัณภพเพียรจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับไทยมูฟการเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยมูฟการเรียนรู้ตลอดชีวิตพัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งสวัสดีค่ะ